อันนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูสุกนะถ้าใครไม่ทานสดก็สั่งเป็นเมนูสุกแบบนี้ได้นะครับ นี่
กับเมนูหมึกไข่นะคะกุ้งสุกไข่ปลาแซลมอน
ครับ ช้าหน่อยนี่ ไม่สะดวกมาหน้าร้านเรามีบริการจัดส่งออนไลน์ด้วยรถควบคุมความเย็นรีวิวเพียบสนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือ LINE NUNG 0523 ตลอด 24 ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาเปิดกับเมนูแรกกันเลยนะครับ สำหรับใครที่มาเจ๊หนึ่งไม่ถูกก็สามารถปักหมุดชื่อร้านได้เลยนะ เมนูอะไรเอ่ยเจ๊หนึ่ง
หมึกไข่หมูยอไข่แดง
หมึกไข่หมูยอไข่แดงนะครับ
แล้วก็ กระปุก
ข้าวโพดล้วน
อันล่างนี่เป็นผักรวมได้ใช่ไหมคะเมนูล่างเมนูที่สองอันแรกข้าวโพดอย่างเดียวนะ หมูยอ
นี่
เพิ่มไข่แดงเค็ม
มีหมูยอมีหมึกไข่แล้วนะครับต่อด้วยไข่แดงเค็มนะ ไข่แดงเราก็นึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูสุกนะถ้าใครไม่ทานสดก็สั่งเป็นเมนูสุกแบบนี้ได้นะครับ
ก็เลยคิดว่าเป็นสด เกือบไปแล้ว
เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ
กับเมนูไข่ปลาแซลมอนหมึกไข่นะคะแล้วก็กุ้งสุกค่ะ เบิ้ลได้2ตัวเลย ไข่แน่นทุกตัว
อย่ามาสั่งไข่หมึกนะไม่มีนะครับ
มีแต่หมึกไข่จ้ะ
มีหมึกไข่นะครับ ทำหมึกหวาน ตัวกำลังทำหมึกหวานเลยนะ
กับหวาน
เข้ามาถ่ายไหม เข้ามาถ่ายข้างในนี่
หนูจะอยู่ที่เพชรบุรี
ดูดี
แต่ว่าจะบอกน้องแนะนำให้เขาไปวันก่อนไปเซ็นทรัล นครนะคะ บอกน้องก็เยอะมาลองชิม
นี่ อันนี้มีไข่ปลาใช่หนึ่ง
ไข่ปลา
กุ้งสุกหมึกไข่ไข่ปลาริวกิวหรือไข่ปลาเรียวเซียวนะครับ ก็เรียกได้สองชื่อเลย แซลมอนถ้าแบบนี้ก็จะเพิ่มชิ้นละ150 บาท แซลมอนก็จะหั่นเต่านะใช่หนึ่งนะ มีสุก3อย่างนะแล้วก็มีสดนี่แซลมอน1อย่าง ลูกค้าก็รีมิกเองนะครับเพราะว่าวัตถุดิบทางร้านมีทั้งหมด13อย่าง ลูกค้าก็สามารถรีมิก13อย่างได้เต็มที่เลย ใครชอบอะไรก็จัดเลย นี่เอาเจ๊หนึ่งให้หน่อย นี่
ค่ะ
ให้ถ่าย
ให้ถ่ายให้ถ่ายให้ถ่าย
ขอให้ถ่ายใช่ไหมก็ใจนั่นเลย
เดี๋ยวปิดฝาให้ก่อน
ให้ถ่ายก่อน ไอ้ลูกค้าบอกว่ามาบ่อยแล้ว
ใช่ ขอบคุณค่ะ
นี่
จากเมนูหมึกไข่นะคะกุ้งสุกไข่ปลาแซลมอน
ครับเมนูนี้อยู่ที่ไหนเจ๊หนึ่ง
อันนี้อยู่ที่550จ้า
ครับสองกระปุกเลยนะ
เรียบร้อยค่ะ
<laughs> จ้าขอบคุณนะครับ <laughs> ขอบคุณที่แนะนำมา
คิว5ใช่ไหม อ้อมไหม
นี่ออมให้พี่นี่ข้างหลังพ่ออะไรดูมา
ย้ำก่อน กุ้งปูนี่สดหรือสุก
ร้อย
สดนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ
เอาน้ำมาไหม
เอาน้ำมาไหมเจ๊หนึ่ง
น้ำหมดแล้ว
ไปบอกแบบ
บอกน้ำมูลเอามา7 ขวดเหมือนเดิม ไม่มีของกัน
เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ
กับยำไข่แดงเค็มข้าวโพด
สำหรับ on tour เดี๋ยวปิดเทอมอาจจะมีข่าวดีนะเจ๊หนึ่งนะ แต่ตอนนี้ยังไม่บอกเพราะเผื่ออุบัติเหตุใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ไม่บอกเลยดีกว่า
ไม่บอกเลย
มีเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น คือเราต้องรอสะดวกไงเราก็ไม่รู้ว่าเราจะสะดวกหรือว่า
ว่าจะตรงกันหรือเปล่า
ใช่
สะดวกเขาสะดวกเราใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
เราก็แจ้งเสมอถ้าเราไป on tour นะครับก็มีโอกาสต้องไปกันนะเพราะเราไม่ใช่แบบจะไปบ่อยนะครับปีนึงครั้งสองครั้งสามครั้งเต็มที่นะ ครับ
เรียบร้อยค่ะ
ส่วนราคาออนไลน์กับหน้าร้านเท่ากันใช่ไหมเจ๊หนึ่งครับโอเคจ้า
เท่ากันค่ะ
เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ
ปูม้าสดกุ้งสดไข่ปลา
ปูม้าสดกุ้งสดไข่ปลานะครับ ภาคกลางก็จะเรียกอะไรเรียวกิวเรียวเซียว
ไม่รู้
ไม่รู้
เอาตามสะดวกที่เรียกเลย
แต่เราจะเรียกเรียวกิวนะ ปูม้าก็เพิ่งมาส่งเลย
ก็แล้วแต่ด้วยนะถ้าช่วงหน้าลมก็อย่าไปเลย มันไม่มีของ
ถ้าอยากทานสดๆก็ต้องไปเขาตะม่องล่ายนะครับถ้ามาประจวบนะครับ เพราะที่แหล่งที่เจ๊หนึ่งเอาปูม้าเลยครับ เพราะว่าถ้าบางคนดูคลิปนะครับก็เจ๊หนึ่งจะไปเอาปูม้าที่นั่นนะ
ยังลูกโตเลย
เขาจะมีชาวประมง ก็หลายเจ้าอยู่นะเจ๊หนึ่งนะ
เยอะหลายเจ้าเลือกเลยได้เลยค่ะไม่จำเป็นเป็นเจ้าที่เจ๊หนึ่งไปถ่ายนะหลายเจ้าเลยเลือกเลย
จะเล็กจะใหญ่ แต่ว่าถ้าเทศกาลหน่อยก็จะแพงนิดนึงนะเจ๊หนึ่ง
ได้
ขนาดเจ๊หนึ่งก็ยังแพงเลยซื้อเองยังแพงเลย
มันแพงมันตามเทศกาลอะเราก็ไม่ได้ขายนั่นแหละเขาขายราคาเดียวกับลูกค้าเลย
เทศกาล
เป็นกุ้งสดแซลมอนไข่แดงปลาร้านะคะใส่ผักอะไรคะเด็ดได้ทุกอย่างไหลบัวข้าวโพดน้ำ
สำหรับกล่องนี้นะครับ ปูม้ากุ้งสดนะครับเจ๊หนึ่งครับอยู่ที่เท่าไหร่เห็นบางคนเขาถามกันบางทีเราก็ไม่ได้บอกราคา
ปูม้ากุ้งสดนะคะอยู่ที่300 บาทค่ะเพราะปูม้า200กับพร้อมยำ250พร้อมยำจ้ะ
300บาท ปูม้าบางตัวถ้าตัวเล็กก็200 250 300นะ
แต่ส่วนมากเราจะใช้สตาร์ทก็ใช้250นะคะที่หน้าร้าน
ครับ
พร้อมยำ
ที่ร้านก็มีทั้งปูสดปูสุกเลย
แบบอันนี้แซลมอนค่ะ
ครับ นี่นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะ เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ น้ำปลาร้านะครับ น้ำปลา น้ำเชื่อมนะครับ
น้ำตาล
น้ำตาล
ไม่ใช่น้ำเชื่อมน้ำเชื่อม
เขาเรียกน้ำตาลมะพร้าวทับสแกปะ
ทับสแกค่ะ ปี๊บก็ปี๊บนะอันนี้มันไม่ได้แบบใส่แบบปี๊บไงมันเป็นแบบฝา
อ๋อเออใช่ใช่
อันนี้มันจะหอมกว่าแบบปี๊บ
ส่วนมากที่ประจวบเขาใช้ก็จะเป็นน้ำตาลของทับสแกนะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะน้ำตาลมะพร้าวทับสแก เพราะมีสวนมะพร้าวที่ทำตาลได้ก็แถวนั้นนะคะ
ก็บ้านเจ๊หนึ่งก็แหล่งมะพร้าวเลยนะ
เมนูกุ้งสดนะคะ
กุ้งสดนะครับ
บวกด้วยแซลมอน จดได้เลยค่ะจดแล้ว
นี่กุ้งสดเอาเส้นหลังออกแล้วนะนี่เห็นปะ ตูมเลยเห็นไหมจะมีรอยงัดเส้นดำออกไปนะครับ ส่วนหัวนะครับก็เอากระเพาะที่หัวออกแล้ว นี่
ต่อด้วยไข่แดงเค็มค่ะ
ต่อด้วยไข่แดงนะครับ วัตถุดิบถ้า3อย่างเนี่ยเราก็จะใส่กล่องไซส์นี้ให้นะครับ ถ้าไซส์ใหญ่สุดก็อยู่ที่400 m 4,000 ml นะเจ๊หนึ่งนะ ช้าหน่อยนี่นะครับ ปลาร้าไม่ปลาร้าก็แจ้งได้เลยนะครับ
จดแล้วรอได้เลยนะคะ ไม่นาน
สำหรับเมนูนี้อยู่ที่ไหนครับเจ๊หนึ่ง
300ค่ะ
300 บาทนะครับ3อย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกับเมนูต่อไปกันนะครับเจ๊หนึ่ง
ยำไข่เยี่ยวม้าปลาร้านะคะไข่เยี่ยวม้าเค็ม
ยำไข่เยี่ยวม้านะครับ สำหรับไข่เยี่ยวม้าเราก็ใช้นึ่งเอานะ เอาง่ายๆเลยของทุกอย่างถ้าเป็นสุกเราจะนึ่งนะเจ๊หนึ่งนะ สำหรับวันหยุดของร้านก็อยู่ทุกวันจันทร์นะครับเปิดร้านตั้งแต่4 โมงเย็นถึง3 ทุ่มนะครับ ส่วนวันศุกร์เสาร์ก็จะเป็นถนนคนเดินนะครับก็จะดึกหน่อย3 ทุ่มครึ่ง ถ้าวันธรรมดาก็จอดรถหน้าร้านได้เลยที่ไม่ใช่วันศุกร์เสาร์นะครับ โอ้โหเยิ้มเลยเจ๊หนึ่ง นี่ เมนูนี้ที่ไหนเจ๊หนึ่ง
70 บาทนะ
70 บาทนะครับนี่ จ้า เดี๋ยวเรามาต่อกับเมนูต่อไปนะครับ ปูม้าแซลมอน กุ้งสด2-3 คนได้นะครับชุดนี้ สำหรับร้านเจ๊หนึ่งไม่ใช่ร้านนั่งทานนะครับแต่ก็สามารถนั่งฝั่งชายทะเลได้นะครับก็มี เขาจะทำเหมือนที่นั่งให้นะเจ๊หนึ่งนะ
ได้ค่ะ
แต่ถ้ามาแล้วก็ไปเช็คอินสะพานสราญวิถีนะครับ หรือถ้าใครมาไม่ถูกก็ปักหมุดสะพานสราญวิถีได้เลย ถ้าวันศุกร์เสาร์ก็ปักหมุดถนนคนเดิน ร้านเจ๊หนึ่งก็จะหันหลังให้เทศบาลเมืองประจวบนะครับเทศบาลเมืองประจวบนะครับเพราะบางท่านไปปรานบุรีไปหัวหินไม่ใช่นะ บางท่านบอกหนูถึงตาสามต้นแล้วเจ๊หนึ่ง
อยู่ปราณบุรี
หลายคนมากเลยอ่ะ
เพราะถนนคนเดินในประจวบนี่มีหลายที่นะคะ
เพราะบางท่านแบบ ประมาณ 20% อ่ะที่ว่าไปปรานบุรีแล้วโทรมาหาเรา
หัวหินก็มี
เยอะมาก เพราะบางท่านเข้าใจว่าประจวบกับหัวหินนะมันที่เดียวกัน คนละที่นะครับก็ห่างประมาณเกือบ100 กิโลเลยนะ เดินทางก็ประมาณเกือบ1 ชั่วโมงนะครับจากหัวหินมาประจวบนะ
ทานได้ทุกอย่างนะคะ เขียนเมนูแล้วรอได้เลยจ้ะ
ถ้าเจ๊หนึ่งถามว่าทานได้ทุกอย่างก็จะมีมะม่วงข้าวโพดไหลบัว นี่ โอ้ ดูความสดของปูม้านะนี่ ใสๆก็เลย ให้ภาพมันเล่านะครับนี่ กลุ่ม
เรียบร้อยค่ะ
โอ้โหเจ๊หนึ่ง
200แล้วก็มาบวกข้างล่าง
เมนูนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับเจ๊หนึ่ง
450ค่ะ
450 บาทนะครับสำหรับยำปูม้ากุ้งสดแซลมอนนะครับเจ๊หนึ่ง
450ค่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวผมขอซูมนิดนึงนะ ช่วงนี้คนยังไม่เยอะเราซูมได้ ก็ฝากพี่ๆที่มาสั่งหน้าร้านไปดูเมนูตัวเองด้วยนะผมจะลงให้ <laughs> ขอบคุณครับเมนูต่อไปจ้า ต่อกันเลยนะครับ
ยำหอยแครงผักรวมปลาร้า
ยำหอยแครงผักรวมปลาร้าสำหรับยำหอยแครงนะครับก็อยู่ที่100 บาทนะครับ1ใบแดงนะ เมื่อก่อนเราขาย80ป่ะ สมัยแรกๆ80 บาทขอบคุณนะครับ หอยแครงก็ จะแดงเลือดหน่อยนะครับ นี่เดี๋ยวเราพาไปดูหมึกไข่กันนะครับ ที่หม้อนะ อันนี้ก็อยู่ที่100 บาทนะครับ หมึกไข่ตัวเล็กๆนะครับแต่ต้องบอกว่าไข่แน่นมากนะ ไข่ปูม้าสุกนะครับ ไข่ปลาเรียวกิ้วหรือไข่ปลาเรียวเซียวนะครับ ไข่แมงดาจานนะครับสำหรับไข่แมงดาจานก็จะเม็ดใหญ่นะครับ ไข่แมงดานี่มีอยู่2อย่างนะเจ๊หนึ่งนะ
ถ้วยกับแมงดาจาน
ครับแมงดาจานกับแมงดาถ้วยครับแมงดาถ้วยก็จะเล็ก กุ้งสุก กั้งนะครับเจ๊หนึ่งเปิดให้ดูหน่อยนี่กั้งแกะเปลือกแล้วนะเจ๊หนึ่งนะ
กั้งไข่ทุกตัวเลยจ้ะ
จ้านี่ เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยจ้า เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับกับเมนูที่แพงที่สุดของร้านนะครับ 1,500 บาทนะครับสำหรับยำยกร้านนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับยำยกร้านก็มีทั้งหมด13อย่างนะครับ เราก็ไม่ต้องเลือกเลยว่าง่ายไม่รู้จะทานอะไรสั่งยำยกร้าน เครื่องปรุงก็จะมากเป็นพิเศษนะครับ บางท่านบอกว่าน้ำต้มยำ
เพิ่มได้จ้ะ
<laughs> เอ๊ะก็เหมือนอยู่นะ ขาดข่ากับตะไคร้นะครับ
โอ้กินยังไม่เห็นให้เขาเลย
เดี๋ยวเรามาเปิดกับวัตถุดิบแรกกันเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นปูสุกนะครับ
เป็นยำยกร้านสุกยกเว้นแซลมอน
ครับ
ใส่ชื่อเบอร์โทรด้วยนะ
ยกร้านเราก็เลือกปูสุกหรือปูสดก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องปูสดนะ
แต่อันนี้เขาเน้นสุกทั้งหมดเลย
หอยแครง
กุ้งก็เป็นกุ้งสดยกเว้นแซลมอน
เอาบินอันนั้นมาใส่เขา บิน
หน้าร้านด้วยครับผม นี่ แน่นนะเจ๊หนึ่งนะ นี่เดี๋ยวจะหาว่าไม่แน่นนะ
เอามีอันบนเอาปลาร้าอันล่างไม่เอา
เราเบิ้ลกุ้งสดไอ้กุ้งสุกใส่กุ้งสดไปเลย
ปลาร้าหนึ่งด้วยนะหนึ่งค่ะ เผ็ดน้อยทั้งสอง
โอ้โห ใครสั่งยกร้านนะจ๊ะยกมือหน่อยสิ ไม่ใช่ใช่ไหมอยากเห็นหน้าเกิน
เข้าไปแล้ว
ไปแล้วใช่ไหม1,500เลยนะแถมเบิ้ลกุ้งสดกุ้งสุกด้วยนะ โอ้โห
เดี๋ยวไปคิวด้วยนะคะ
เพิ่มกั้งเปล่ากั้งไข่ทุกตัวนะ
อยู่ฝั่งนู้นเลย
นี่กั้งไข่ทุกตัวด้วย โอ้โห ของทุกอย่างนี้จะเป็นไข่หมดแล้ว <laughs> ปูม้าก็ไข่กั้งก็ไข่นะครับหมึกก็ไข่ เจ๊หนึ่งเน้นไข่อย่างเดียวเลยนะเจ๊หนึ่งนะ นี่ ปุ๊บ สำหรับพริกนะครับบางท่านถามว่าใช่พริกเกาหลีไหมไม่ใช่นะครับก็จะเป็นพริกป่นปั่นละเอียดนะครับ ไม่ใช่พริกเกาหลีนะครับ นี่ โอ้ตักให้ดูหน่อยครับเจ๊หนึ่ง ไปยั่วกันหน่อยเร็ว นี่นะครับ เน้นสุกนะครับมีแซลมอนอย่างเดียวที่สดนะนี่ดูโหเยิ้มๆเลย ครับ ใส่ผักเข้าไปผลไม้ด้วย วันปีใหม่มีคนถามว่าปีใหม่หยุดไหมเจ๊หนึ่ง
ไม่หยุดค่ะหยุดวันที่1หยุดปีใหม่แหละไม่ได้หยุดก่อนปีใหม่
ก็คือมาเขาดาวที่ร้านเจ๊หนึ่งได้เลยเจ๊หนึ่ง
หยุดวันปีใหม่
มาสั่งยำเขาดาวได้เลย
เราหยุดวันที่1นะคะ
ครับ31ไม่หยุดนะครับเจ๊หนึ่ง
31ส่งท้ายไม่หยุดหยุดปีใหม่จ้ะ
ครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะจัดงานหรือเปล่านะที่ถนนคนเดินนะจัดหรือไม่จัดเราก็ขายปกตินะครับ โอ้โห ตอนนี้ก็เหลือเมนูไข่นะครับคน 5-6 คนก็ทานได้เจ๊หนึ่งยำยกร้าน ไข่เยี่ยวม้านึ่งนะครับ มันจะไม่ออกไข่เยี่ยวม้าเหมือนบ้านเราเลยเจ๊หนึ่ง
เป็น
มันไม่แย่นะเจ๊หนึ่งนะ
ไข่แดงมันจะเป็น เหมือนไข่เค็ม
ไม่ยั่วเลย ยกไปเลยเจ๊หนึ่ง นี่ ยกไปเลย ตุ้มเข้าไป บางท่านบอกว่าดักเยอะเหมือน หน้ากล้องหรือเปล่าเวลาสั่งออนไลน์ <laughs> เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าออนไลน์หรือหน้าร้านนะครับก็เหมือนกันเลย
กระบวยมันเท่ากัน
กระบวยเท่ากันนะจ๊ะ ก็ฝากไปดูรีวิวด้วยก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มั่นใจนะครับว่าสั่งออนไลน์จะเหมือนหน้าร้านไหมตรงปกไหมนะครับเราก็มีรีวิวให้ดูนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับลูกค้าที่สั่งออนไลน์ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับรีวิวด้วย
ส่วนมากลูกค้า บางครั้งไม่ได้มีรีวิวค่ะได้ทานก็หมดเลยหมดไข่ แล้วลูกค้าจะบอก
<laughs> หมดแล้วเจ๊หนึ่งอะไรเงี้ย ก็มีมาบอก <laughs> หมดแล้วก็ยังมาบอกเราด้วย
ว่าเราก็ไม่คิดว่าได้รับทาน
นี่นะครับ เจ๊หนึ่งนี่หน่อย นี่ยั่วเลยเจ๊หนึ่ง ต้องบอกว่าเมนูนี้นะครับ3 กิโลนะครับ ใครเป็นคนเก็บเจ๊หนึ่งบอกดิ ตากล้อง <laughs> นี่นะครับ